ฮ่าฮ่าโดนหลอกแล้ว ไอ้ใครที่เข้ามาดูอ่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้คลิปนี้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องนี้จะไปถึงหนึ่ง หนึ่งพัน sub หนึ่งแสน sub หนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate ตามใต้ล่างนี้ด้วยนะครับ ตามคำอธิบายครับ สวัสดีครับ วันนี้มาหาคนตีดีกว่า นี่ไงพ่อหนุ่มคนนี้ เจอสภาวะราชสีใน MMA Legend เลย
Round one, fight!
Come on baby Hey baby โอ้ยไอ้อันนั้นไม่ได้มัน toxic เกิน มันก็เรียกว่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไฟแรง เข้ามาเลยพ่อหนุ่มไฟแรง เข้ามาเลยพ่อหนุ่มไฟแรง อืมหลบเหรอหลบเหรอหลบหลอก หลบหลอก เรียบร้อย น็อกเอาท์ไปหนึ่งรอบนะฮะ
Round two, fight!
อีกฉันจะเป็น คนที่เหนือกว่าปาร์คจงกรให้ได้ ซึ่งมันก็เหนืออยู่แล้ว แต่ใครโดน เอโคมกำเนิด โดนโคมกำเนิดเลย โอ้ สูตรพลังฮาร์โมเอ้ยไม่ใช่ อันนั้นมันโจโจ อ้าวยอมก็ได้ มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากหรอก ถึงกูจะเกลียดหมัดนี้ก็ตามเถอะ แอดเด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 อะไรวะสภาวะสติแม่งพูดได้ โอ้ยโอ้ยผ่านแล้วน้องผ่านแล้วผ่านแล้วน้องโดนโดนโอ้ยเอาแบบนี้ก็ได้ได้ได้อุ้ยนี่เรียบร้อยใจดีไอ้น้องพี่ควบคุมสภาวะสติได้น้องหยอกหยอก อีกวิธีจะได้ฉายา Strike Legend ละพี่จะเป็นนักชก Strike legend ระดับตำนาน
Round one, fight!
สไตล์อะไรนี่ มันอะไรนี่ จึ๊บนอนสภาวะสติมีสตินะไอ้น้อง
Two, fight!
พี่ชายควบคุมได้แล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยอิตาโดเอ้ยไม่ใช่อิตาโดริจูจิ ศอก ใส่เวทอะไรศิลปะการต่อสู้พี่ชายก๊อปปี้ได้แล้ว
Round three.
เดี๋ยวเราใช้ดูคูเซนอะ โคคุเซน ไม่เดิน อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นหนักนะเนี่ยโคคุเซนเข่า โคคุเซน โคคุเซน โคคุเซนเอ้ยยังยังยัง เดี๋ยวโคคุเซนอีกรอบหนึ่ง มาดิไอ้น้อง นี่ นี่โคคุเซนเข่า จีจีไอ้น้อง นี่ perfect dot ในส่วนทางเค้ก perfect dot สำเร็จแล้ว ขอดูหน่อยสิอยากซุ่มมัด ขอมัดมโหฬารการได้ไหมอ่ะอุ้ย ดับฟ้า โอ้ยมากระเป๋าถ้าเกิดได้นั้นดีแล้วเนี่ยสตาร์ได้ของสตาร์พัฒนัม โอ้ยหมัดกระไซ ขายหมัดไม่ได้เลยไง อยากสู้ใครสักคนนะ คนนั้นเป็นแล้วขอดูติดเท่าอันดับหน่อย อุ้ยปากิฮันมะ อุ้ยเมื่อกี้ก็เห็นโกโจซาโตรุเอ้ยฮันมายูจิโร่ โจนาธานโจสตาร์ สุดยอดจริงๆ เราก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นให้ได้ ขอแค่ติด top สักสิบ หรือสิบเอ็ดหรือสิบห้าก็ได้ ในนี้สักอันหนึ่งอะ แต่เราต้องขยันชนะด้วยไง แล้วเราก็จะตามล่า เอาฉายาด้วย ฉายา Style Legend ก็สำหรับใครที่ดูคลิปครั้งนี้อาจจะดูน่าเบื่อแต่ผมก็ไม่มีคลิปจะลงนะ ใครอยาก ดูพานิคอนก็คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะฮะ อยากดูพานิคอนเกมผีห้ามส่งเสียงดังนะฮะ เดี๋ยวผมจะประกาศในชุมชนว่าผมไลฟ์สดใน แชทใน Facebook นะฮะ เพราะฉะนั้นเราดูได้เลยครับ ได้เล่นแน่เกมผี เกมผีที่เรารัก เกมผีที่เราเล่นแต่ demo เพราะฉะนั้นรอจับตาดูไว้เลยนะครับ ว่าพี่ชายพยัคฆ์ของซองคนนี้จะเข้าไปในเกมผี และหนีอย่างเดียว สปอร์และสตีวิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า โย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 